สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีสิ่งดีๆนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รอกันนานมากเลยกับสิ่งนี้ นั่นคือ นี่ ไปรับชมกันเลยครับ มาครับในที่สุดนะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับกับ box set ของ Dragon Ball ภาคเด็กนั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับจะเป็นการลุ้นลานประลองนะครับ ไม่สิเป็นเหรียญเทพเจ้ามังกรทอง แล้วก็ลายเซ็นของป้าติ๋มนะครับ ซึ่งเป็นนักพากย์นะครับ ระดับตำนานเลยนะครับทำการพากย์เสียงของโงกุนตอนเด็กนั่นเองนะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า เราจะได้ ใบอะไรดีๆ บ้างหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ ทีละกล่องกันเลยนะครับ นี่ทั้งหมด 7 กล่องด้วยกันนะครับ ลุย มาเรามาลุ้นกันทีละกล่องเลยนะครับ ขอเป็นชุดแรกก่อนละกันนะครับ คือเซตนี้จะเป็น 5 นะครับ เซตนี้ 2 เอ๊ะแต่จริงๆแล้วเซตนี้ผมสั่งมาก่อน เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอลุ้นกับ 2 กล่องนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าสั่งมาก่อนแต่ว่ามาที่หลังนิดนึงนะครับ มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ตื่นเต้นมากครับ เห็นคนอื่นรีวิวนะครับ ได้มังกรดำไปแล้วด้วยนะครับ ลายเซ็นป้าติ๋มก็ได้ไปแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะมีหลายใบอยู่นะครับ มังกรดำเนี่ยมีทั้งหมด 150 นะครับ 150 ใบเลยนะครับ ส่วนลายเซ็นป้าติ๋มไม่แน่ใจว่ามี 15 หรือเปล่านะครับ หรือว่า 20 30 เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะมา ขอ 2 กล่องนี้ก่อนนะครับ จะบอกว่า 2 กล่องนี้เป็นกล่องที่ผม รีบสั่งนะครับ เพราะว่ากลัวไม่ทันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ส่วนลดด้วยนะครับ เอาเป็นว่า จ่ายเต็มๆครับกับ 2 กล่องนี้นะครับ มา ลุ้นพร้อมกันนะครับ กับ กล่องแรกครับ จะบอกว่าสวยมาก สวยมากๆครับนี้ นะครับ สวยจริงๆ สวยมากๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่ กล่องสีดำเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเหรียญนะครับ มีอัลบั้มใส่เหรียญด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาใส่กันแล้วนะครับ 28 เดือน 5 นะครับ เป็นตราโอเดนย่านะครับรส spicy นะครับ chilli จะบอกกล่องพรีเมียมมากๆครับ สวยมากๆอ้าวมาได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาแล้ว นี่นะครับ ดูสิมังกรดำเราจะได้ไหมนะครับ เริ่มแกะนะครับ ตรงนี้ แกะกันตรงนี้นะครับ ลุ้นมังกรดำ 1 2 และ 3 ว้าว ทุกคน ทุกคนผมได้มังกรดำ อันนี้ขนมนะ เดี๋ยวก่อน มังกรดำครับ ว้าว โอ้ นี่ครับทุกคน ใบนี้แหละนะครับ ที่มีเพียง 150 นะครับ เป็นลานประลองมังกรดำครับ ว้าว โหคิดว่า part นี้ผมจะไม่ได้ใบอะไรดีๆแบบนี้ซะแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นใบที่หายากมากๆเลยนะครับ ว้าว สุดยอด สวยงามมากๆครับ มังกรดำนะครับ ซึ่งเหรียญเล็กก็มีนะครับ แต่ว่าเหรียญเล็กเนี่ยจะต้องใช้เหมือนจะต้องเป็นดราก้อนบอลนะครับ7ดวงนะครับ7ลูกถึงจะไปแลกมังกรดำใบนี้ได้นะครับ โหสุดยอดมากๆเดี๋ยวมาลุ้นกันข้างในนะครับ ว่าเราจะได้ดราก้อนบอลนะครับลานประลองอันใหญ่เนี้ยได้ดวงไหนบ้างอันนี้เป็น5ดาวนะครับ เป็น5ดาว โหเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนู้นก่อนนะครับ สุดยอดเลย สุดยอดมากๆอ่ะต้องวางแบบนี้ละ นี่นะครับ มังกรดำนะครับ และภายในนี้มีดาวกี่ดวงนะครับ อันนี้เป็นอัลบั้มนะครับ เป็นอัลบั้มสำหรับใส่เหรียญดราก้อนบอลภาคเด็กนะครับ ว้าว สุดยอด อ่ะ มาลุ้นกันนะครับ อันนี้เป็น 5นะครับ เป็น 5 ดาวนะครับ มาลุ้นกับสีเขียวกี่ดาว 1 2 และ 3 ครับ 3 ดาว ว้าว สมการรอคอยจริงนะครับ ซึ่งตอนที่ผมลุ้นแบบเหรียญนะครับ แบบเหรียญวงเล็กเนี่ย ผม ไม่ได้ใบ วิบวับที่ดี ไม่ใช่สิ ที่หายากๆเลยนะครับ มังกร เหรียญผมก็ไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะมีอะไรนิดนึงอ๋อโอเคเป็นข้างใน นี่ครับ3ดาวกับ5ดาวนะครับ นี่คือกล่องแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอัลบั้มกันบ้างนะครับ อันนี้คือมังกรนะครับ ข้างหลังไม่มีในส่วนของเลขอะไรนะครับ แต่ว่าโอเค เป็นแบบนี้เลยนะครับที่เห็นครับ สวยงามครับมือยังสั่นอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอวางนิดนึงนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ และอันนี้อยู่ด้านข้างครับเมื่อกี้5ดาวมาก่อนเนาะ5ดาวมาก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไว้ด้านข้างนะครับ โชว์นิดนึงนะครับนี่ มาดูอัลบั้มกันบ้างนะครับอัลบั้มภายใน นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พรีเมียมมากๆนะครับ พรีเมียมเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ ขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ นี่ โอ้สวยงามครับ สวยงามมากๆเปิดมา ว้าว1แผ่นนะครับ9นะครับ9แผ่นละ9นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ ได้90เลยนะครับได้90เหรียญนะครับ90เหรียญซึ่งอัลบั้มเหรียญที่สะสมเนี่ยน่าจะมีมากกว่านั้นอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวได้เวลา ในการตามหาลูกแก้วมังกรกันต่อไปนะครับ Dragon Ball นะครับสำหรับเอามาใส่ในอัลบั้มนี้นะครับ ว้าวพรีเมียมมากๆครับ นี่คือกล่องที่1นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามชมใน part ต่อไปดีกว่าเนาะเพราะว่าเวลากินมาเยอะมากๆเลยนะครับ นิดนึงครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังมีแผ่นนี้ด้วยนะครับแผ่นนี้คืออะไรเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ว้าว อันนี้คืออะไรครับอันนี้เป็นโปสเตอร์นะครับนี่รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดนะครับของ part นี้ที่เป็นเหรียญดราก้อนบอลนะครับอันนี้คือจะเป็นกล่องขนมแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับ รันเรียงเลขเลยนะครับ ทั้งหมดก็จนถึงอันสุดท้ายนี้ number 120นะครับ นี่แสดงว่ามี120เหรียญแต่ว่าอัลบั้มตรงนี้นะครับมีเพียง90นะครับเหรียญที่หายากคือตรงนี้นะครับที่เป็น เหรียญ Dragon Ball นะครับหายากมากๆนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพับนิดนึงนะครับ แล้วกล่องข้างนอกนี่ก็คือพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็คือกล่องที่1นะครับที่ผมได้ทำการ รีวิวนะครับ สมการรอคอยมากๆเลยนะครับกับ Dragon Ball นะครับซึ่งเป็นการ์ตูนขวัญใจนะครับของวัยรุ่นยุค 90 จริงๆนะครับและ นี่ นะครับ เป็นลานประลองนะครับ มังกรดำนั่นเองนะครับ เป็น DX08 นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นใบที่หายากมากๆนะครับ ตอนนี้ผมเป็น 1 ใน 150 ใบแล้วนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ นี่เป็นดราก้อนบอลอีก 2 ดวงนะครับ คือ 5 ดาวกับ 3 ดาวนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงฝากติดตามรับชมใน part ต่อไปนะครับ เหลืออีกทั้งหมด 6 กล่องด้วยกันนะครับ ฝากลุ้นฝากติดตามและฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ว่าผมจะได้ใบอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ